สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยครับ เซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ร้านที่ขายแต่ลดราคาถูกและดีด้วยสำคัญเลยอ่ะนะครับวันนี้ครับผมมี Isuzu All New นะครับ Cab 4 นะครับ 1.9 Z นะครับ PPS นะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมปี 2018 ครับ ราคาเพียงแค่ 578,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับผมเผื่อว่าใครหาอยู่สนใจคันนี้สวยทีเดียวเลยนะครับ ยางใหม่ครับ แบตใหม่ครับผมใช้งานยาวๆไปเลยคันนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันกันครับ เนี่ย ก็สีนี้สวยนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากด้วยนะครับรุ่นนี้ นะครับ ที่ดูอยู่คือสภาพเดิมทุกอย่างนะครับผม ก็อาจจะมีร่องรอย บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทางเราเก็บให้นะครับคันนี้ นะมีรอยบ้างนะครับ นะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ รถเดิมๆหมดทุกอย่างครับ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม สวยหมดจริงๆครับ แม็กก็คือแทบจะไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะครับแม็กนะฮะมีบันไดข้างให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ มีกล้องหลังมาให้เราด้วยนะครับผมตามแบบสไตล์ Isuzu เลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ รุ่น Z นะครับ P อันเนี้ยนะฮะ สวยครับผมนี่คือสวยเดิมๆครับ สวยเดิมๆทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะอวดภายในนะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับการตกแต่งภายในแบบนี้นะครับมันสวยจริงๆนะฮะนี่รถเพิ่งเข้าใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ Isuzu d-max All New นะครับสวยจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาต้องบอกว่าขายถูกที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยกันนะครับสักครู่เดียว มาครับเรามาดูภายในกันสักหน่อย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอยากขายจุดเด่นภายในคันนี้มากๆเลยนะครับผม นะฮะตกแต่งด้วยนะครับเรียกว่าสีตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับสีตัดด้วยสีน้ำตาลสวยมากๆนะครับชอบนะฮะชอบมากๆนะครับนะฮะนี่นะครับก็สามารถ พับกระจกได้นะครับแล้วก็ กระจกนะครับปรับซ้ายขวาตรงนี้ได้นะครับไฟหน้าสูงต่ำปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับผมสามารถควบคุมนะฮะทุกอย่างจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผม นะครับมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ7นิ้วนะครับ ของ Isuzu โดยเฉพาะเลยนะครับคอนโซลสวยครับใหม่อยู่เลยนะครับทุกอย่างจริงๆนะครับ นี่ไม่ผิดหวังครับ เห็นไหมฮะเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสวยมากๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับตรงคนนั่งเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะที่เรียกว่าปรับไฟฟ้าเห็นไหมฮะนี่คือเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนนั่งนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ นะฮะ สวยครับนี่ สวยมากๆนะครับสภาพดีมากๆนะครับใช้งานมากน้อยเราดูตรงนี้ก็รู้นะครับว่าไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับนะครับไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับสภาพภายในเดี๋ยวผมพาดูด้วยกันนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับคันนี้ Isuzu d-max นะครับ All New Cab 4 ครับปี 2018 578,000 บาทนะครับ คันนี้ ฟรีประกันภัยชั้น1นะฮะนาน1ปีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องด้วยกัน เรามาอยู่ภายในกับเจ้าคันนี้นะครับมาด้วยกุญแจนะครับรีโมทอัจฉริยะนะครับไม่ต้องเสียบนะครับเป็นกุญแจรีโมทเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มสตาร์ทเนี่ย ตัวสตาร์ทก็เป็นปุ่มเป็นแบบปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ นี่นะฮะ เหยียบคลัตช์ครับแล้วก็กดสตาร์ทครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามครับ นะแอร์ก็เป็นแบบปรับ manual ก็ได้ปรับ auto ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับอยากแบบไหนนะฮะ auto ก็ได้นะครับ manual ก็ได้ นะครับตรงนี้นะเป็นเกียร์6 speed นะครับ6 speed แล้วนะครับผมภายในสวยมากๆนะครับจอ นะครับก็สามารถกดได้สแกนได้นะครับใส่แผ่นซีดีก็ได้นะครับคันนี้ใส่แผ่นซีดีก็ได้นะครับแล้วก็มีพอร์ตต่างๆมาให้อีกต่างหากนะฮะพอร์ต USB ตรงนี้นะครับ นะพอร์ต USB ตรงนี้ นี่มีพอร์ตอะไรเนี่ยน่าจะเป็นพอร์ต USB ครับผมนะมีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับนี่มีที่ต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยตรงนี้ นะครับผม แม่สวยครับ กล้องถอยหลังเนี่ยผมให้ดูนะครับกล้องถอยหลัง เนี่ย เห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับช่วยเราอำนวยความสะดวกสบายได้ ดีจริงๆนะครับผม เลขไมล์ครับ 52,484 กิโลเมตรเท่านั้นเองสวยมากๆนะครับเครื่องเสียงก็ยังฟังดีอยู่เลย สวยครับเป็นไงบ้าง เสียงดีนะเสียงดีนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพื่อที่จะรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ control ต่างๆได้นะครับ cancel ยกเลิกต่างๆได้ผ่านตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันหน่อย มาถึงหน้าเครื่องกันแล้วครับผมห้องเครื่องสะอาดนะครับ แบตนะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าแบตนะครับจะใช้ไปได้ไม่นานอะไรยังไงนะครับแบตนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะฮะ นะเครื่องต่างๆเนี่ยปกติทุกอย่างนะครับใช้งานดีค่อนข้างดีมากๆนะครับปี 2018 แต่ว่าไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับก็ยังถือว่าใช้งานน้อยนะครับผม ยังใช้งานน้อยมากๆมี ABS มาให้ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็มีไฟ Daylight นะครับนี่ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกนะครับ นะเวลาเนี่ยมืดๆอย่างเงี้ยครับผมไฟ Daylight ก็จะทำงานนะครับ เป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ กับเจ้า Cab 4 คันนี้นะครับ All New นะครับ 1.9 นะครับ Z นะครับตัวท็อปปี 2018 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ชมนะครับที่ติดตามทางช่องนะครับหรือติดตามผมอยู่นะครับก็สามารถ ทักมาสอบถามนะครับค่างวดหรืออะไรต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็จาก Facebook ผมก็ได้ ใน YouTube ผมก็ได้นะครับยังไงก็ติดต่อผมมาด้วยกันนะครับวันนี้ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Isuzu All New นะครับ 1.9 Z นะครับ 578,000 บาทเท่านั้นเองขอบคุณครับที่ติดตาม